สวัสดีครับ คลิปนี้ อาจจะมา เพิ่มเติมความชัดเจน ต่อจากคลิปแรกเนาะอันนี้เป็นคลิปที่3เนาะสำหรับงวดนี้นะ ก็จะมาดู เนาะให้ชัดเจนมากกว่าเดิม อะไรประมาณนี้แหละก่อนที่จะมีปักหมุดน่าจะมา วันอาจจะพรุ่งนี้หรือเปล่าพรุ่งนี้วันศุกร์ที่14ถ้าเป็นจุดราชการก็อาจจะมาพรุ่งนี้ เนาะถ้าเขาไม่หยุด ก็จะมาวันเสาร์ แต่จริงน่าจะมาพรุ่งนี้แหละราชการเขาหยุดอยู่แล้ววันเสาร์อาทิตย์ จะทำงานก็แต่กองสลากนั่นแหละ เนาะในวันอาทิตย์เนาะ คราวที่แล้วเกริ่นไปแล้วเนาะ ชัดเจนเนาะเกริ่นไปแล้วเนาะบอกว่าเห็นเป็นเลข7อะไรประมาณนี้นะก็เห็นเป็น7เป็นอะไร แถวนี้นะ ตรงนี้เป็น7อะไรก็ประมาณ7แล้วก็เห็น ตรงหูนี่เป็น2เนาะ นี่เนาะ แล้วก็ยังชัดอยู่2ก็ยังมีอยู่นะ2ก็ยังถือว่าเป็น เลขยืนอยู่2เป็นเลขยืนอยู่นะเพราะว่า2ชัดกว่า7นะ2ชัดกว่า7ที่เป็นตัวเลขเลย7นี่มันคือคล้ายเฉยๆ7นี่คือคล้าย7นี่คือคล้ายแต่2นี่เป็นตัวเลขเลยนะ ก็คือ2ยืน นะ2ยืนนะ2ยืนเอาหมุนไปหมุนมาซะ อันนี้มาเพิ่มเติมอีกมาเพิ่มเติมไล่เรียงไปเลยเดี๋ยวผมขยายให้ดู ทีละส่วน ไม่ใช่ส่วนหรอกคือจะชี้ไปเลย ในส่วนที่มันมีตัวเลขเนาะ ให้พวกเราดู เห็นเนาะ พวกเราเห็นเนาะเห็นไอ้ขยายดูอย่างนี้นี่เห็นเลยนี่เนาะ เป็นลักษณะเหมือน1เลข1เนาะสีขาวๆนี่ คล้าย ลักษณะบอกว่าคล้าย1ลักษณะเหมือน1เหมือน1ถ้าดูเป็น ขีดตรงนี้ก็เป็นเหมือน7นะ ก็มีเหลี่ยมของ7แต่ว่าถ้าดูเป็นตัวเลยตรงนี้เป็นเลข1เนาะ เอาดูคนสีฟ้าก่อนดูคนแรกก่อน ปึ๊บดูให้ดูคนแรกก่อน ชัดๆดูชัดๆ เอา ให้ดูชัดๆดูชัดๆตรงนี้เป็น น่าจะเป็น เป็น735หรือ135นะพวกเรานะ ให้ดูนะผมจะชี้ให้ดู อยู่ด้วยกันนี่3ตัวเลขอาจจะเป็น3ตัวเลขหรือ2ตัวเลขไม่รู้แต่อยู่ด้วยกันนะถ้าอยู่ด้วยกันก็ออกด้วยกันอยู่ติดกันก็ออกติดกัน ดูถ้าดูตรงนี้น่าจะเป็นเหลี่ยมของ ไม่1ก็7ดูแล้วก็3นี่ตรงนี้มี3ตรงนี้เป็น5ดูให้ดูเป็นขีดนะ ตรงให้ดูเป็นขีด เห็นไหม กลุ่มนี้นะ นี่นะกลุ่มแรกนี่กลุ่มแรกนี่3นี่ตัวนี้เป็น1หรือเปล่าเป็นหรือเป็น7อาจจะเป็น7เนาะ น่าจะเป็น1หรือเป็น7ก็ดูดีๆอาจจะเป็น7นั่นแหละอาจจะเป็น7อาจจะเป็น7เดี๋ยวตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น5เส้นสีดำนี่เห็นไหม กลุ่มนี้นะนี่คือกลุ่มนี้กลุ่มแรกนี่กลุ่มแรก3ตัว หรือจะเป็น1 1 3 5พวกท่านดูพวกท่านดูก็วนๆกันอยู่นั่นแหละ กลุ่มแรก ทีนี้ กลุ่มที่2กลุ่มที่2ก็อยู่คนที่2ถัดกันมา อยู่คนที่2ถัดกันมา ถัดกันมา อยู่ ตรงผู้หญิงนี้ตรงผู้หญิงนี้พวกเราเห็นไหม ชัดปิ๊ ชัดยิ่งกว่าชัด ชัดยิ่งกว่าชัด ชัดอะไรขนาดนี้เนาะ กลุ่มนี้ผมเห็น2ตัวเลข2ตัวเลขอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวา ตรงคอเสื้อ พวกเราเห็นไหมอยู่ด้วยกันออกด้วยกันอยู่ติดกันออกติดกันกลุ่มนี้มี เลข2ครับท่านแล้วก็เลข3นะครับเป็น2 3นะ2 3นะกลุ่มนี้นะ ชัดเนาะ โอเคไหม เห็นด้วยตา ของท่านเองผมบอก ด้วยตาของท่านเอง2 3 2 3 2 3นะ นี่ชุดนี้2 3อยู่ด้วยกันออกด้วยกันอยู่ติดกันออกติดกัน กลุ่มนี้ก็ถ้าเอียงอย่างนี้นะมันก็เป็นคู่นี้แหละคู่เดียวเนี่ยตรงนี้3 5แต่ข้างบนนี้อาจจะเกี่ยวหรือไม่ไม่รู้ เป็น7หรือเป็น1นี่ผมไม่แน่ใจแต่ตรงนี้ เห็นเป็น3 5ตรงนี้เห็นเป็น2 3นี่2นี่3 2 3เนาะ ชัด ชัดเจน คราวที่แล้ว เนาะ ก็ บอกว่ามีประมาณว่าให้ดูเหมือน5เนาะมี715อะไรประมาณนี้นะที่คลิปแรกกันนะ อ่ะ ก็เห็นไปแล้วเมื่อกี้มีเลข5เนาะมีเลข อาจจะเป็นเลขอะไรสักอย่างหนึ่งผมบอกว่าเป็นยืนเลข2ทีนี้ จะให้ดูอีกที่เดิมนี่ ให้ดูที่เดิมโอ้ย ไม่ต้องพูดแล้ว ชัดขนาดนี้ จะต้องพูดไหมอะ ตรงแขนเนี่ยข้างหลังเนี่ย นี่ เห็นไหม โอ้ย ชัดแท้ทำไมรีบบอก ไม่เป็นไรบอกเห็นก็บอกเห็นก็บอก2นะอันนี้คือเลข2แต่จะ2อะไรไม่รู้แต่2อยู่ไขว้หลังอยู่2หลัง2ล่าง ที่เป็นไปได้คือ2หลัง2ล่าง เนาะ2อะไรอันนี้ก็2อยู่แต่2อะไรเห็นไหม เหมือนนะอันนี้ก็เป็นอยู่นะ ก็เป็น2อยู่แต่2อะไรตรงข้างหลังนี่2 1ไหม เห็นไหม2 1หรือ2 2หรือ2 2 1อ้าว ดูเอาเอง ดูเอาเองผมก็บอกได้เท่าเห็นนี่แหละนี่ผมบอกได้เท่าเห็นนี่แหละ ใช่ไหม ตรงนี้ใช่2อยู่แล้ว ไม่ต้องมีใครกล้าเถียงผมหรอกตรงนี้ แต่ตรงนี้ คืออะไร2อะไร นี่ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ อ่ะพิจารณาดูพิจารณาดูผมบอกว่า2แหละ อ่ะผมบอกว่ายืน2เนาะนี่อาจจะเป็น2ข้างหลัง2อยู่ข้างหลังคนนี้ไขว้หลังอยู่หรือ2ข้างล่างข้างล่างข้างหลังอะไรประมาณนี้แหละ เมาส์ก็ทำให้ลายตาเหลือเกิน ประมาณนี้ ประมาณนี้เพิ่มเติมให้ ส่วนอันอื่นก็อยู่ประมาณนี้แหละก็จะเห็นเราก็เห็น หลักเป็นตั้งอยู่เนาะ เป็นตั้งตรงนี้ชี้มาตรงสระอาสระอานี่ก็คล้าย7นะก็คล้าย7อยู่ เรามาชี้ตรงรอเรือรอเรือถ้าเราดูแบบศิลปะที่เป็นศิลปะก็เป็นเลข5นั่นแหละ เนี่ยรอเรือตรงนี้แต่ตรงนี้มาจิ้มตรงดอเด็กดอเด็กผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น5หรือ7อะไรตรงมันนี้แหละแต่7เราก็เห็นอยู่ถ้าดูตรงนี้ก็เห็น7เนาะ ส่วน18ไม่รู้นะ18อันหรือเปล่า น่าจะได้แต่บนดินใต้ดินน่าจะอัน28ก็น่าจะ อันแหละเนาะเลขเรารู้อยู่18 28นี่ เลขปิดแน่นอน เนาะเราหลีกเลขดังเนาะหลีกเลขดัง ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เราเห็นตรงนี้2 3ตรงนี้ก็ น่าจะเป็น1 3 5 1 3 5แล้วก็มี2 2อะไรไม่รู้2อะไรไม่รู้นะ2อะไรไม่รู้ตรงนี้2อะไรไม่รู้แต่ตรงนี้2โคตร2โคตรชัดอภิมหาชัดนี่ตรงนี้นี่2แล้วก็ตรงนี้ก็2ตรงนี้ก็2เนาะ เราเห็น2อยู่ เนาะตรงนี้เห็น2นะ ตรงนี้เห็น2ถ้าดูในกลุ่มของไอ ของเทียนน่ะมันก็มีอยู่ตรงนี้ก็3มาแหละตรงไหว้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เป็นเลข3นะลักษณะตรงนี้3ตรงนี้2แต่ตรงนี้จะเป็น6หรือเปล่า จะเยอะไปไหมไม่เยอะหรอกตรงนี้ก็อยู่ติดกันก็ไล่เรียงกันมาตรงนี้3ตรงนี้2ถ้า3 2ตรงนี้ มันก็ต้องมาติดตัวตรงนี้ดิ ใช่ไหม ก็อันเดียวกันใช่ไหม เนี่ยตรงนี้3ตรงนี้2แต่ตรงนี้ ต้องมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ก็ตรงนี้แหละนี่ตรงนี้ก็มี2 3มีอยู่แต่ยืน2แหละผมบอกว่ายืน2แหละ ยืน2เนาะ ก็ เนี่ย ตรงนี้ก็ คล้ายๆอยู่ก็บอกพูดไปแล้วเนาะคล้ายๆก็7คล้ายๆ712นะตรงนี้เป็น12ใหญ่ๆนี่ แล้วก็มี7ประมาณนี้คล้ายๆ712 12นั่นแหละ เอาพิฆเนศ โอเค ก็เพิ่มเติมให้ชัดเจนมากพอสมควรก็ ปักหมุด น่าจะมาพรุ่งนี้หรือมะรืน พรุ่งนี้หรือมะรืน แค่นั้นแหละเนาะมันมาค่อยพิจารณากันมีเวลาอยู่ เนาะหวยออกวันอาทิตย์ หวยออกวันอาทิตย์ก็มีเวลา แน่นอนพิจารณาดีๆ เห็นแล้วผมพาพวกท่านเห็นด้วยตาของพวกท่านเองจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ ด้วยความ เชื่อของพวกท่านเองโอเคหวังว่าทุกคนจะโชคดีในวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ